โอ้โห โดนเลยโอ้โห สุดยอดมากครับ <laughs> เต็มปากเลยอ่ะ โอ้โหกัดแล้วโดดสูงมากอ่ะ เอาหลุดออกมาแล้วครับเมื่อกี้เข้าไปเต็มปากเลยครับ เห็นหรือเปล่า นะครับ กับปลาช่อนนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเราขึ้นก่อน <laughs> จะหลุดนะ ว้าว โอ้โห ใสสวยทีเดียวครับ เดี๋ยว นี่ครับ ปลาช่อนนะครับผม กัดแล้วก็ ไม้เดียวเองครับตีไปปลาน่าจะอยู่ตรงนั้นพอดีครับพอตีไปเนี่ย เดินเหยื่อนิดเดียวเองครับ กัดเต็มปากเลย ตัวนี้สายแก้คันนะครับสีดำ สายแก้คันครับสีดำ ใช้งานได้ผลดีมากครับสภาพหมายเนี่ยก็มี บัวหลอมแหลมนะครับบัวมีบัวแล้วก็มีที่โล่งนะครับตีไปแล้วลากบนบัวแล้วค่อยๆขยับให้มันลงมาตรงที่โล่งนะครับเนี่ยครับกัดเลย สวยทีเดียวตัวนี้ ช็อตสวยด้วย สุดยอดมากครับ